สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ มาเจอกันวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 68 นะครับ ที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับ มาช้าหน่อยนะก็ถือไม่ถือว่าช้าเนาะก็ประมาณเที่ยงเศษๆนะครับ เที่ยง 19 นาทีนะครับ ไปทำบุญพึ่งมาพี่น้องนะก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับ FC สมาชิกในห้องแนวทางของอาจารย์ที่ร่วมทำบุญลงทานกับอาจารย์นะครับ ขนมจีน 100 กิโลนะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเอาสิมีโชคมีลาภไปนำกันนะครับ หลังจากรัฐบาลงวดเมื่อกี้ก็เต็มเต็มพี่น้องฟันสอง <laughs> ฟันสองมาเด้งบนล่างนะครับนะในเพจนี้ลงให้นะครับ ทั้งเลขธูปน่าจะร่ำรวยกันอยู่เนาะนะบางคนเห็นก็บางคนไม่เห็น บางคนก็ยังว่าแต่พี่น้องคนไม่มีโชคมันยังไงก็บ่เห็นก็มาด่ามาว่าออกแล้วเพิ่งเห็นเนาะไลฟ์สดมีเพจนี้อาจารย์มาไลฟ์สดวันอาทิตย์นะครับ <laughs> จริงๆว่าจะไลฟ์วันจันทร์ในเพจน้ำปลาร้าพอดีวันจันทร์ยังมีธุระนะครับ ที่อุบลนะครับ ที่อุบลราชธานีก็เลยเอามาไลฟ์ให้ในวันอาทิตย์นะครับ ส่วนวันจันทร์นะครับ อาจารย์ไปนะครับกลับก็เลยแวะมาแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องก็ได้เลขธูปนะครับ ก็ดีใจนำสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับที่ติดตามนะครับ ก็คือตัวนี้แหละพี่น้องนะในคลิปอาจารย์ลงในน้ำปลาร้าก็บอกว่าบอกแม่ค้านะครับ ที่ขายลอตเตอรี่ที่ศาลน่ะนะมีบอ26เนี่ยเอาเลขชุดนะซื้อ26กับ29นี่แหละพอดูแล้วเนี่ยนะครับ ทุกคน <laughs> ทุกดอกที่คนไปขอเนี่ยจะมีเลข2เลข9ตลอดเลข2เลข9เลข6นะครับแต่โชคดีในส่วนตัวฟัน2นะครับ มาเด้งๆเลยพี่น้องเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยนะครับ มาบน24มาล่าง26นะถ้าอาจารย์ฟันเนี่ยก็จะทำตัวเดียว ถ้าไม่ฟันนะก็จะให้2ตัวก็จะไปทำชุดหวยใบฟ้าเนาะอาจารย์งดทำหวยใบฟ้ามาน่าจะ3งวด ตั้งแต่ฟัน0ออก06ฟัน4มา46ตรงๆ ฟัน2มาตรงๆ26และ24นั่นแหละพี่น้องอ่ะมื้อนี้เอาบ่ใครจะเอา <laughs> วันนี้ให้ก่อนนะครับเนี่ยจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะให้ตัววิ่งตัวเด่นเงินล้านฟันตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับเพราะอาจารย์ไม่ทำใบฟ้าละเดี๋ยวกะสิ ไม่ออกถ้าอาจารย์มั่นใจคือฟันนะครับ ใครโชคดีนะครับทักทายกันนิดนึง นะครับนะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะเพราะว่ามาเพจนี้น่าจะเป็นไลฟ์ครั้งที่2ในรอบ2 เดือนนะเพราะว่ามันติดแดงยอมนะสวัสดีครับคุณแมนนะ ถ่ายอยู่ครับ สวัสดีครับคุณกระดกอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ครับก็เช่นกันนะครับรออาจารย์อยู่ บอกแล้วเนาะต้องมาสามาเร็วก็ต้องมานะครับสวัสดีครับคุณมาริวันสวัสดีครับคุณน้ำเต้าหู้สุด แซ่บนะครับ คุณสาครอยู่แถวไหนเนาะคุณธัญพัฒน์นะครับชัดเจน แจ้งให้ทราบหน่อยนะครับพี่น้องแจ้งผล นะ มันจะมีปัญหาในระบบหรือว่าครั้งก่อนที่ อาจารย์ไลฟ์น่าจะเป็นผลเนาะมาไลฟ์ดูผลแนวทาง มันก็ สะดุดนะครับนะก็สะดุดก็โชคดีนะครับได้ ถือว่าก็โอเคนะได้ลอตเตอรี่ไป10กว่าใบได้12เพราะว่าหนัก20ไป16ใบ นะครับเพราะว่าอาจารย์เล่นอย่างละ10ใบละนะก็ให้ดูอยู่ไลฟ์ที่เพจน้ำปลาร้าทีนี้ก็ตัวที่มันเกินมาคือ มองง่ายๆอ่ะ อยากได้หลักร้อยนะ หลักร้อยต้องเป็น926นะ มันไม่มีนะก็มีอยู่ชุดเดียวที่ศาลแม่ฮันนี่นะพี่น้อง นะคือเราก็ซื้อว่าเอาแค่นี้พอ ซื้อ ก็ถือว่าอย่างละ10ใบในแต่หนักที่20แต่มันก็ชอบในล่างพี่น้องในล่างมันได้เด้งๆได้แนวทางลอตเตอรี่อย่างสี่แม่ นะครับ คุณราตรีอยู่รามอินทราชัดเจนเนาะน้ำเต้าหู้อยู่ ปทุมธานีชัดเจน คุณสุรีนะครับสวัสดีครับอยู่แถวไหนเนาะ สรุปเป็นยังไงบ้างนะ ได้2ใบค่ะ26ก็ดีใจด้วยนะครับคุณสุมารีนะครับ เดี๋ยวนะครับทำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิบอก <laughs> เรียบร้อยนะตัวเจาะตัวอะไรก็เรียบร้อยเลยหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะค่อยว่ากัน นะ คุณรัชดาอยู่กทมชัดบ่ชัดเนาะนะครับก็ นะหลังจากหวยรัฐบาลก็เข้าก็ขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนนะปรับแข่งเขากับแบรนด์ที่เขาขายจำหน่ายในท้องตลาดถ้าเราเปิดใหม่ถ้ามันไม่ดีกว่าเขาไม่นัวกว่าเขามัน ไปไม่ได้เนาะเราก็ นะเอาทุกแบรนด์นั่นแหละที่ คนกินนะมาปรับใส่กันจานต่อจาน ทดสอบเทศหลายเดือนพี่น้อง จนว่าซ้ำเพิ่นก็บ่เอา นะครับ มาชั่งใจมันเรา กันออกมาแล้วได้อยู่2สูตรเอ้ย ใกล้เคียงกัน แต่จะมาทำเป็นฝาเขียวดีไหมฝาแดงดีไหมเอามาปรับ แก้ใหม่ให้มาอยู่ในขวดเดียวกันทั้งต้มทั้งยำทั้งตำทั้งแกงอยู่ใน ขวดเดียวกันไอ้ตรงนี้ตกผลึก เอาไปให้คนลิ้มลอง นะครับอาจารย์เปิดให้คนลิ้มลอง วันดีนะครับที่เปิดตัวในวันพืชมงคลน่าจะเป็นวันที่9พฤษภาคม วิ่งเงินล้านใครจะเอาหรือไม่เอาก็รอเป็นวันจันทร์ ใครจะเอาล่ะ ใครอยากเห็นใครอยากเห็นก่อน คราวที่แล้วงวดที่แล้วนะครับมาแบบเด้งๆนะครับ ฟัน2นะผลที่ออกบน324ล่าง26นะครับพี่น้อง ฝานเจี๊ยบ ขอน้ำสักขวด หวานเจี๊ยบนะครับ งวดนี้ใครจะเอาล่ะ เอาพิมพ์มาตำไทย ให้ก่อนเลยนะจะได้หาลอตเตอรี่ถูกว่าหลักไหนยังไงเดี๋ยว จะบอกเด้อ บอกให้ไปหาลอตเตอรี่ตัวไหน ถ้าใครติดตามอาจารย์น่าจะรู้เนาะเพราะอาจารย์ลงเฟซบ่อยมาก เป็น ยาน พาหนะคู่ชีพของอาจารย์น่าสิฮู้เว้าพอประมาณนี้ฮู้เด้อ ยานพาหนะคู่ชีพของอาจารย์เนาะ อ่ะตำไทยพี่น้อง วันนี้ฟันที่ ตามนี้เลย อยากไปหาลอตเตอรี่ไว้บ่ ฟัง อันดับแรกนะเพราะพวกนี้มันจะอั้นนะครับอ่ะ ยานพาหนะคู่ชีพของอาจารย์ คืออีหยัง ให้เป็นปริศนาเด้อใครเป็น FC ของอาจารย์น่าจะรู้ นะครับลงบ่อยและเคยออก3ตัวด้วย นะครับนะถ้าจำไม่ผิดยังจำขึ้นใจนะออกทีวีหลายช่องเมื่อวันที่16พฤศจิกายนพ.ศ. 2565 เป็นตัวใดไปดูเรียงเบอร์ย้อนหลัง นั่นแหละนะยังจำขึ้นใจอยู่นะให้ไปหาเอา นะครับประมาณนี้ บอกเป็นในๆ เพราะนั้นใครไม่รู้ก็น่าจะไปดูเรียงเบอร์หรือไปดูใน พี่ Google นะหวยรัฐบาลเมื่อวันที่16พฤศจิกายน 2565 ตัวไหนเนาะ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันฝนตก นะไปหาเอา นะนอกจาก FC ตัวใหม่ตัวคนใหม่ ถ้าตามอาจารย์ ปี65ปีนี้มัน68ได้3ปีแล้ว ถ้าตามอาจารย์มายังไม่ถึงปีไม่รู้เลย งงตึ๊บไก่ตาแตกบอกซ้ำนี่ก็ซ้ำเปิดแท่งแล้วพี่น้อง <laughs> ก่อนมาสีอัน นะ หาเอาประมาณนี้ เดี๋ยววัน วันพรุ่งนี้นะครับพ่ออาจารย์ จะไปแก้บนแม่ฮันนี่เดี๋ยวจะไปขอท่านต่อ นะบนชุดไทย2ชุดนะครับเมื่อกี้ท่านให้324และเลขธูปอาจารย์26มาบนมาลางเบิงออเดอร์อาจสิบ่ได้เอามาไลฟ์สด จะลง เป็นคลิปให้ในเพจน้ำปลาร้ากรพาจวดเท่านั้น เพจนี้บ่ลงดอก <laughs> นะจะเพราะอาจารย์จะลงในคลิปนั้น ในเพจนั้นนะเพจนี้ไม่ลงเพราะ มันปิดกันนะครับแต่ก็จะไปลงภาพวันที่มันออกอย่างเช่นเลขธูปก็จะเอามาใส่พร้อมกันถ้าเป็น คลิปเต็มรูปแบบนะเหมือน งวดเมื่อกี้อยู่ในเพจบริษัทน้ำปลาร้ากรพาจวดเป็นกับให้ไปติดตามไว้เด้อพี่น้อง ประมาณนี้นะครับเพราะว่าขอเพิ่น นะครับชุกขอนะขอน้ำปลาร้านะครับเพิ่นกับประท่านให้เพิ่นก็มอบให้นะครับ มี นะครับลูกค้า ติดต่อมานะครับ จะต้องไปส่งอาทิตย์ละ200โลนะคืออาทิตย์ละโหลนะไม่ว่าศรีสะเกษก็ดี อุบลก็ดีนะครับก็เลย ไปแก้บนแล้วก็เลยขอนะครับรัฐบาลวันเมื่อกี้ว่าขอรัฐบาล นะครับ ก็ได้นะครับ จะเลยทำบุญมาวันนี้นะทำบุญทุกทีทุกครั้งก็จะมีโชคใหญ่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องนะจะไม่ได้ให้อีกเลยนะเนี่ยจะมาถามว่าไม่เห็น นะจะไม่ลงด้วยนะ <laughs> เพราะลงเดี๋ยวมัน AI มันอ่านนะคือไลฟ์สดเอานะครับ นะในตำลาวตำไทยโดยตัวเด่นให้ไปแล้วประมาณนี้นะครับขอทุกคนโชคดีร่ำ ร่ำรวยๆ ปังๆกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับเจอกันใหม่